ยังไงคุณเกษมก็คงอยู่ได้ไม่นาน เราต้องทำให้แน่ใจให้ได้ ว่ามรดกตกเป็นของมนแน่
การเสียวฟันนะคะเกิดจากการที่มีสิ่งกระตุ้นค่ะทานของร้อนเย็นหวานฟันนะคะได้รับการสัมผัสแล้วก็รู้สึกถึงความเสียวแปลบๆจี๊ดๆหากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ Sensodyne Multi Care ออกแบบมาเพื่อคนที่เสียวฟันโดยเฉพาะค่ะ ช่วยลดการเสียวฟันได้ก็เป็นสูตรที่ใส่โพแทสเซียมไนเตรตนะคะและเสริมฟลูออไรด์ช่วยปกป้องทำให้ฟันแข็งแรงพิสูจน์แล้วนะคะดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ
แลคตาซอย125หิวอีกและดื่มแลคตาซอยดื่มอร่อยเต็มเต็มลองใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกัน
ดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอย
เซนกะ
ว้าวเซนกะ Perfect Whip สูตรใหม่ สองพลัง Micro Beauty Foam boost ผิวดูใส ด้วย membrane อนูฟองเล็กขั้นสุด สะอาดหมดแม้สิ่งอุดตันเล็กฝังลึก ผิวเด้งนุ่มขึ้นเซนกะ Perfect Whip ลองเลย
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ผสาน 3 ส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นมีไว้ไว้ ถูกปากถูกใจเคียงข้างคนไทยตลอดมา ส่งความคุ้มค่าสานสัมพันธ์ในครอบครัวไทย
เส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่ง
ยิ่งขยับ กลิ่นตัวก็ยิ่งกลับมา Nivea Extra Bright หอมช่วยปกป้องกลิ่นกายนาน 48 ชั่วโมง ด้วยวิตซี 50 เท่า ทั้งหอม ทั้งดูใส ชิดในได้อีก จากนีเวีย นมเปรี้ยวไอวี่ มีไฟเบอร์ วิตามินซีสูง อร่อย ปัง ลองเลยไอวี
แดดไม่มีซักกี่ทีก็เหม็นอับซ้ำซากหมดห่วงเรื่องกลิ่นอับด้วย Breeze Excel Active Fresh มีเทคโนโลยี Anti Odor ช่วยลดปัญหากลิ่นอับซ้ำซากผ้าสะอาดไม่เหม็นอับ หอม Fresh แม้ไม่มีแดด Breeze Excel Active Fresh ลองเลย
Morning ครับชอน
Hi พี่ชอน
ว่าไง
เพลงใหม่พี่
เริ่มวันใหม่ด้วย Boss Coffee ดื่มด่ำระดับบอสได้ทุกที่ Boss Coffee
ทุกครั้งที่เจให้มีโอกับเขา เจจะกลายเป็น นักโภชนาการ พ่อลูกอ่อน บิวตี้ซาลอน ทั้งหมดที่เจเป็นเพราะอยากให้เขาขนสวย ตาใส แข็งแรง มีแมวต้องมีโอ
เด็กชอบ Carnation UHT นมแคลเซียมสูง ลองเลย
ลองหรือยัง วิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึโฟมนุ่ม คุณค่าแน่น ผิวดูเด้ง หอมติดผิว
อร่อยกรอบ Pringles เพิ่มความมันให้ทุกแมตช์ เปิดความมันด้วย Pringles
พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยนะคะได้ข้อสรุปเสนอชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาโดยพรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1ส่วนพรรคเพื่อไทยเป็นรองประธานสภาคนที่2โดยจะมีการเปิดเผยรายชื่อในวันพรุ่งนี้ขณะที่นายพิธามั่นใจนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีหลังศึกชิงประธานสภาได้ข้อยุติค่ะ ติดตามทั้งหมดได้ในเอาให้ชัดค่ะ
แอนตาซินเยลโรคกระเพาะอาหารท้องอืดจุกเสียดแน่นแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนแอนตาซินเยล
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ กี้เลือก HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมี DHA ให้เขาเผชิญทุกความท้าทาย กี้มั่นใจ HiQ 1 Plus Super Gold
ถนนสายนี้ที่ฉันเดินเข้ามาไม่เคยรู้ปลายทาง
สนับสนุนโดย
สกอตรังนกแท้ Royal Gold น้ำตาล 0%
น้ำปลาแท้ตาปลาหมึกฉลากเขียวจัดจ้านถึงใจหมักธรรมชาติ 100%แค่เปิดเลก็อร่อยจอยไม่หยุดเล
พี่วินตามรถมาทำไม
แล้วมาทำอะไรที่นี่ เมื่อกี้พยาบาลมาตามให้ไปคุยกับหมอเอกพจน์ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ คุยเสร็จแล้ว
คุยเสร็จแล้ว เสร็จนานยัง